เพราะมากทุกๆวันเลยขอบคุณค่ะเอาหน้ามาใกล้ๆขอหอมหน่อย อาจจะไม่หอมเท่าไหร่ลักษณะเค็มๆ แบ่งๆกันค่ะ โอ้ยเพิ่งมาค่ะนึกว่าไม่มาคิดถึงจังเลยโอ้พอดีหนูสอนเสร็จค่ำค่ะวันนี้สองทุ่มครึ่ง <laughs> ฝั่ง Facebook ค่ะฝั่ง TikTok บอกว่าแบ่งๆกันแบ่งๆกันนะคะทางนี้ก็รอเหมือนกัน ถ้าฉันมีสิบหน้าอย่างทศกัณฐ์สิบหน้านั้น ฉันจะไม่หันไปยิ้มให้ใคร มีไว้เพื่ออะไรสิบหน้า ถ้าถ้ามีแล้วไม่หันไม่หันไปยิ้มให้ใครดิ